นมัตถุรัตนัตตยัสสะขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ สาธุชนผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ก็จะมาตอบ ปัญหาเกี่ยวกับหัวข้อว่าศีลคืออะไรมีกี่อย่าง วินัยต่างจากศีลอย่างไร ศีลว่าโดยอรรถโดยย่อท่านกล่าวไว้ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคนะก็มีอยู่สองอรรถก็คืออรรถว่า ตั้งมั่นอยู่ด้วยดีกับอรรถว่ารองรับนะตั้งมั่นอยู่ด้วยดีก็คือการตั้งมั่น กายวาจาไว้ด้วยดีไม่กระจัดกระจายทำให้กิริยาอาการหรือการกระทำทางกายทางวาจานั้น งดงามเพราะงดเว้นจากบาปธรรมทั้งหลายนะก็เรียกว่าศีลนั้นอรรถแรกแปลว่าตั้งมั่นอยู่ด้วยดีส่วนอรรถที่สองมีอรรถว่ารองรับศีลที่มีอรรถว่ารองรับเนี่ยหมายถึงรองรับคุณธรรมเบื้องสูง นะศีลเป็นพื้นฐานให้เจริญคุณธรรมเบื้องสูงได้แก่ ฌานและก็ วิปัสสนามรรคผลนะ หรือจะพูดง่ายๆว่าเป็นบาทให้เกิดสมาธิและก็ให้ได้ปัญญาสิกขานะ ศีลจึงมีอรรถว่ารองรับ ศีลยังมีอรรถเราอื่นอีกนะมีอรรถว่าศีสะนะ แปลว่า เป็น ประธานนะ เป็นประธานของกุศลธรรมทั้งหลายหรือมีอรรถว่าเย็นก็ได้นะมีอรรถว่า สำรวมระวังก็ได้นะมีอรรถว่าปกติก็มีนะเพราะศีลนี่ก็มีอรรถมากมาย ว่าโดยองค์ธรรมของศีลแล้วก็ มีอยู่หลายอย่างนะมีอรรถว่ามีองค์ธรรมว่าเจตนาก็มี นะเจตนาก็ได้ชื่อว่าศีลเจตสิกก็ได้ชื่อว่าศีล ความสำรวมก็ได้ชื่อว่าศีลแล้วก็ การไม่ก้าวล่วงได้ชื่อว่าศีลนะเพราะฉะนั้นองค์ธรรมของศีลเนี่ยมีทั้งเจตนามีทั้งเจตสิก มีทั้งความสำรวมและก็มีทั้งการไม่ก้าวล่วง เจตนานั้นท่านแสดงไว้มีสองประการนะ เจตนาที่ชื่อว่าศีลได้แก่เจตนาที่งดเว้นจากบาปธรรมทั้งหลายมีการฆ่าสัตว์เป็นต้น พูดง่ายๆก็คือเจตนาที่ งดเว้นจากกายทุจริตสามวจีทุจริตสี่ ก็นับเป็น กุศลกรรมบทเจ็ดนั่นเองนะก็เรียกว่าเจตนาศีลนะ ในบรรดากุศลกรรมบททั้งหลายสิบนะเจ็ดข้อเบื้องต้นนะเกี่ยวกับเว้นจากกายทุจริตกับเว้นจากวจีทุจริตนับรวมกันก็เป็นเจ็ดองค์ธรรมก็ได้แก่เจตนาเจตนาในที่นั้นแหละ ท่านเรียกว่าศีล ส่วนเจตสิกก็คือการงดเว้น จาก บาปทั้งหลายมีปาณาติบาตเป็นต้นนะเจตสิกก็ได้ชื่อว่าศีลด้วยเจตสิกในที่นั้นได้แก่ สัมมาวาจาเจตสิก สัมสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสามประการนี่แหละที่อยู่ในองค์มรรคนั่นแหละ นะชื่อว่าเจตสิกเจตสิกชื่อว่าศีลแม้นเจตสิกเราอื่นก็ได้ชื่อว่าศีลด้วย ได้แก่อนภิชฌา นะความไม่โลภความไม่เพ่งเล็งและก็อัพยาปทะความไม่พยาบาท และก็สัมมาทิฏฐิความเห็นตรง ธรรมทั้งสามประการนี้ชื่อว่าเจตสิกศีล เมื่อนับในกุศลกรรมบทสิบนะก็ได้แก่กุศลกรรมบทสามข้างท้ายนะที่เป็นเจตสิกนะ อันนี้เรียกว่าเจตสิกศีล ส่วนความสำรวมก็ได้ชื่อว่าศีลเหมือนกันความสำรวมนี้มี ห้าประการนะได้แก่สังวรห้านะ ก็มีความคล้ายคลึงกันกับใน สังวรวินัยนะ เหมือนกันทั้งหมด ห้าข้อเลยแต่ว่าเนื้อหาอาจจะครอบคลุมต่างกันในข้อแรกนะ ก็คือถ้าเป็นใน วินัยก็จะขึ้นศีลสังวรแต่ถ้าเป็นใน ศีลก็จะเป็น ปาฏิโมกขสังวร ที่เหลือจะเหมือนกันเลยนะก็คือสติสังวรญาณสังวรขันติสังวรและก็วิริยะสังวร สังวรทั้งห้านี้แหละท่านเรียกว่าศีล นะ ปาฏิโมกขสังวรก็คือการสำรวมระวังในพระปาฏิโมกข์ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติไว้สำหรับพระภิกษุทั้งหลายก็มี สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ สำหรับอุบาสกอุบาสิกาก็ได้แก่ศีลห้าศีลแปดและก็ศีลสิบนั่นแหละ ก็เรียกว่าปาฏิโมกขสังวร นะการ งดเว้นจากบาปโดยการสำรวมระวังในปาฏิโมกข์ของตน ส่วนสติสังวรก็เหมือนกันกับใน สังวรวินัยเหมือนกันได้แก่สติ ที่พระองค์ตรัสไว้ ความสำรวมระวังบาป อกุศลธรรมหรือกระแสแห่งตัณหาทั้งหลายที่อาศัยตาหูจมูกลิ้นกายเกิดขึ้นนั่นแหละ สติที่สำรวมระวังใน อินทรีย์ทั้งหลายหกนั่นแหละชื่อว่าสติสังวร ญาณสังวรก็ได้แก่ ปัญญาที่เป็นเครื่องตัดขาดกิเลสทั้งหลายนะ ก็หมายถึงปัญญาญาณทั้งหมดนะ ปัญญาญาณทั้งหมด ก็เรียกว่าญาณสังวรก็ยังรวมเอาทั้ง ในปัจจยสันนิสิตศีลด้วยเพราะปัจจยสันนิสิตศีลก็ต้องอาศัยปัญญาเป็นเครื่องพิจารณา เพราะฉะนั้นปัจจยสันนิสิตศีลก็รวมลงอยู่ในญาณสังวรนี่เอง ขันติสังวรก็คือความอดทนอดกลั้นต่อความหนาวความเย็นความร้อนต่างๆก็เรียกว่า ขันติสังวร ส่วน วิริยะสังวร วิริยะสังวรเนี่ยหมายถึง ความเพียรในการละบาปทั้งหลายมี กามวิตกเป็นต้น นะอดทนอดกลั้นต่อ กามวิตกทั้งหลายเพียรที่จะละ อกุศลวิตกทั้งหลาย โดยอาศัยความเพียรนี้ความเพียรนี้จึงชื่อว่าวิริยะสังวรจัดว่าเป็นศีลเหมือนกัน แม้แต่สัมมาอาชีวะทั้งหลายอาชีวะปริสุทธิศีลเนี่ยการเลี้ยงชีพโดยสุจริตเนี่ย ก็ได้ชื่อว่าวิริยะสังวรด้วยเพราะคนที่จะเลี้ยงชีพได้สุจริตนั้นต้องอาศัยความเพียรจึงจะถึงความบริบูรณ์ได้ วิริยะนั้นจึงชื่อว่า อาชีวะปริสุทธิศีลก็จัดว่าเป็นวิริยะสังวร อันนี้เรียกว่าสังวรห้าประการนะสังวรห้าประการนี้เรียกว่าศีลนะ ต่อมานะ ศีลก็ยังมีอรรถว่า ความ ความไม่ก้าวล่วงนะความไม่ก้าวล่วงชื่อว่าศีลด้วยนะความไม่ก้าวล่วงในที่นี้หมายถึงบุคคลผู้ที่สมาทานศีลแล้ว และก็ไม่ล่วงละเมิดในสิกขาบทที่ตัวเอง ตั้งใจจะงดเว้นนั้นนะได้แก่จิต พร้อมทั้งเจตสิกทั้งหลายที่เกิดขึ้นนั่นแหละแต่องค์ธรรมประธานก็ได้แก่จิตตุบาทนะจิตที่เกิดขึ้นในการงดเว้น ก็เรียกว่าศีลด้วยอันนี้เป็นองค์ธรรมของศีลสรุปแล้วองค์ธรรมของศีลได้แก่ เจตนา นะและก็เจตสิก และก็สังวร และก็ การไม่ก้าวล่วงเจตนาต้องจำไว้ว่าเจตนาเจ็ดในกุศลกรรมบทเจ็ด เจตสิกก็มีหก นะมาในองค์มรรคสามมาในกุศลกรรมบทอีกสาม ก็ กลายเป็นหก ส่วนสังวรก็มีห้านะ สังวรก็มีห้าการไม่ก้าวล่วงก็นับเอาจิตดวงจิตตุบาทที่เกิดขึ้นนะ นี้เรียกว่า องค์ธรรมของศีลหรือว่าสภาวะของศีล ปัญหาข้อที่ว่าวินัยต่างจากศีลอย่างไรนะจริงๆแล้วศีลนี่ก็นับลงในพระวินัยนั่นแหละ นะคำว่าวินัยนั้นนะมีอรรถกว้าง เพราะวินัยนี่แยกออกเป็นสองก็คือสังวรวินัยและก็ปหานวินัย ในสังวรวินัยเนี่ยท่านก็จะแยกออกมาเป็นห้า ได้แก่ศีลสังวร ศีลสังวรเนี่ยหมายเอาหมดเลย ในในอรรถของศีลเนี่ยสามารถรวบรวมเอาหมดเลยศีลสังวรเนี่ย นะเพราะฉะนั้นเยอะมากนะใน ศัพท์ของวินัยเนี่ยมีเนื้อมีเนื้อความที่เยอะกว้างกว่าศีลศีลเนี่ยอยู่ในส่วนหนึ่งของ วินัย นะแต่ศีลจริงๆก็มีอรรถเยอะนั่นแหละแต่วินัยเนี่ยมีอรรถกว้างกว่า ในปหานวินัยก็ ยังสามารถสงเคราะห์ลงใน ศีลได้ก็คือญาณสังวรได้เหมือนกัน ญาณสังวรก็สามารถสงเคราะห์ลงใน ศีลได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นวินัยเนี่ยจึงมีอรรถกว้างนะ ศีลจึงเป็นส่วนหนึ่งของวินัยมีอรรถแคบกว่าอันนี้เป็นความแตกต่างกัน ก็มีเพียงเท่านี้นะ